สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน ทุพโภชนาการ
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องทุพโภชนาการ ทุพโภชนาการหมายถึงโภชนาการที่ไม่ดี ซึ่งอาจเกิดจากได้อาหารน้อยไปหรือมากไป จากการศึกษาพบว่าชาวไทยในท้องถิ่นชนบท และตามแหล่งเสื่อมโทรมในเมืองใหญ่ เป็นโรคขาดสารอาหาร นับเป็นปัญหาสาธารณสุขระดับประเทศ ซึ่งมีอยู่ 7 โรคคือโรคขาดโปรตีนและแคลอรี่ โรคโลหิตจาง โรคตาบอด โรคเหน็บชา โรคปากนกกระจอก โรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ โรคคอพอกในทางกลับกันประชาชนในกรุงเทพมหานครและเมืองใหญ่ที่มีฐานะความเป็นอยู่ดี ก็มีโอกาสเป็นทุพโภชนาการประเภทโรคโภชนาการเกิน เช่น ไขมันสูงในเลือดและโรคอ้วนได้ ท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สามารถเรียนรู้ได้ที่ www.saranukromthai.or.th